วิธีการใช้ตู้อบแห้งนะครับ ให้เราทำการเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ตู้นี้จะใช้ไฟบ้านนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยให้เราเปิดเบรกเกอร์ด้านในนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้อยู่แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าไฟเข้าไม่เข้านะครับ ให้เราดูที่ตัวนี้นะครับ ดูที่ แรงดันนะครับ คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกโวลต์นะครับ จริงๆแล้วต้องมาสองร้อยกว่า แต่อันนี้ไฟน่าจะคนใช้เยอะ อันนี้คือไฟเข้าที่กล่อง control แล้วนะครับ ตู้นี้จะมีสองระบบ ให้สังเกตที่ลูกศรนะครับ ยังไงเดี๋ยว อาจจะเขียนใส่สติกเกอร์แล้วแปะสองด้านนี้ก็ได้นะครับครับ ลูกศรเนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายข้างบนก่อน ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นตัวเช็คอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง แล้วก็ตัวเช็คความชื้นนะครับ ความชื้นในอากาศตอนนี้อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ อันนี้ไฟบอกสถานะ อันนี้สวิตช์ลูกศรเปิดปิด อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดด้วยการตรวจจับอุณหภูมินะครับครับ แต่ว่าตู้อบแห้งเราเนี่ย จะใช้การตรวจจับ คือการรักษาการ ทำให้ความชื้นภายในเนี่ยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับเป็นโหมด ควบคุมความเย็นนะครับ ในตัวนี้นะครับ คือควบคุมความเย็น อุณหภูมิตัวแรกเนี่ยจะต้อง สูงนะครับ ถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิถึง สามสิบ องศาพัดลมจะติด อ่า อุณหภูมิตัวที่สองจะต่ำนะครับ ถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิมันลดลงจาก สามสิบ องศาเหลือ ยี่สิบ มันก็จะปิดนะครับครับโอเค เรามาลองดูโหมดแรกก่อนนะครับ โหมดแรกคือการหมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางซ้ายจะไม่ผ่านสวิตช์อุณหภูมินะครับ ก็คือการเปิดปิดพัดลมโดยตรงนะครับ นี่นะครับ ไฟบอกสถานะ เปิดปิดพัดลมโดยตรง ตัวนี้เป็นไฟพัดลมนะครับ ก็จะติดขึ้นมานะครับ โอเค เรามาลองดูโหมดที่สองครับ พอเปิดตรงกลาง หมุนมาตรงกลางเนี่ยก็คือจะดับนะครับ เปิดโหมดที่สองโหมดที่สองก็คือนี่ตัวสวิตช์ควบคุมอุณหภูมิก็จะติดขึ้นมานะครับ สังเกตได้ว่าจะมีตัวเลขด้านหน้านะครับ ตัวเลขด้านหน้าเนี่ยหมายถึงอุณหภูมิณปัจจุบันนะครับ ที่เครื่องตรวจจับวัดได้นะครับ ครับ ถ้าเรากดตรงนี้ไปหนึ่งครั้ง จะขึ้นอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ คือผมตั้งไว้เนี่ยพัดลมจะทำงานตอนที่อุณหภูมิ สามสิบ องศานะครับ ถ้าเราจะมาดูว่าพัดลมจะปิดตอนไหนนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ พัดลมจะปิดที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับ คือสามารถตั้งได้เองเลยนะครับ โดยกดค้างไว้นะครับ ถ้าอยากให้สูงกว่านี้ก็กดตัวนี้ค้างแล้วก็กดเพิ่มนะครับผม ครับ วิธี โอเค เดี๋ยวผมจะมาทดลองว่าตอนนี้มันยังไม่ถึง สามสิบ องศานะครับ มันเลยยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองว่าถ้า สามสิบ แล้วพัดลมจะติดไหม เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟแช็กนะครับ ไปลนที่ตัว จับค่าอุณหภูมินะครับ แล้วดูตัวเลขนะครับ ว่าถ้าตัวเลขขึ้นมาสาม สามสิบเนี่ยพัดลมจะติดไหมลองดูครับ อ่ะ สามสิบแล้วพัดลมติดนะครับผม เดี๋ยวดูพัดลมเดี๋ยวดูอุณหภูมิลดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเย็นมาลูบๆดูนะครับ นี่ครับ ผมก็เอาน้ำเย็นมานะครับ เดี๋ยวชุบใส่น้ำดูครับ จะทำให้อุณหภูมิมันลดลงเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาไปลูบที่แท่งวัดอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิลดลงเร็วเลยครับ เราตั้งไว้ที่ยี่สิบสี่นะครับพัดลมจะดับนะครับ อ่ะโอเคเป๊ะเลยนะครับ พัดลมดับแล้ว นี่นะครับวิธีการใช้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ คือทำไมต้องให้พัดลมติดตอนที่อุณหภูมิสูงแล้วก็ดับในอุณหภูมิต่ำก็คือตู้เนี่ยนักเรียนเขาจะเอาไปตากกล้วยนะครับคือในช่วงที่อุณหภูมิสูงเนี่ยกล้วยมันจะคายความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องให้พัดลมเนี่ยช่วยระบายคายความชื้นออกมาจากตู้นะครับไม่งั้นความชื้นจะเข้าไปเกาะอยู่ในภายในตู้แล้วทำให้กล้วยหรือว่าตู้อะไรเงี้ยเกิดเชื้อราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งค่าประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากให้อุณหภูมิมันติดตอนที่อยากให้พัดลมมันติดตอนที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยมันจะเหมาะกับการทำตู้ฟักไข่นะครับเพราะว่าจะได้ควบคุมความร้อนภายในนะครับผมครับโอเคครับวิธีการใช้ก็มีอยู่เท่านี้ครับผมครับ